ดีพี่น้อง โอ้ย พี่น้องเอ้ย โพดโพลมพี่น้องเอ้ย จะเห็นหุ่งเห็นเฮือง โธ่ เฮ้ย เราเข้าไปถ่ายเบิ่งเด้อ โอ้ย มองบ่เห็นเลย ช่วงนี้ มืดทีบเลยพี่น้องเอ้ย จักแม่นหยังแม่นยาเลยนี่ เสียงฟ้าแตกมาแล้ว บุ้มบั่มบั่ม เป็นตาย้านพี่น้องเอ้ย ฝนใหม่ อ้วนหน้าอ้วนหลังเลยลมบัดนี้ โอ้ เบิ่งกอไผ่โลดพี่น้อง สังเกตเป็น เถอะ ลมมาลีล้อนี่ เขาจะมาเก็บเครื่องบ่คำโพนไปเบิดแหละ หาเต็งไว้กับพี่น้องเอ้ย ระยะพี่น้อง เมื่อกี้นี่บ่าวคำแล่นปิดประตู ปิดอันนี้ไว้เนาะ ตอนมาแรกพี่น้อง โอ้ย ผมมาเลยพี่น้องเอ้ย ผม กอไผ่ยังจำดินผม มันก็กองลง มืดคักมืดแน่ มาแล้ว แลงมีหมอลำเรื่องนะพี่น้อง มื้อแลงอยู่นาบ่อ หมอลำเรื่องถือว่าสิได้เบิ่งบ่เนาะ หมอลำเรื่องนี่เนาะ ก่อนหลังคาบ่าวคำตัวนี้ไปพี่น้องเอ้ย หลังคาเฮือนครัวนะ ไปสี่แผ่น ส่วนนี้เพิกเด้อ เพิก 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 บ่ไหวแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ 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 นี่มันยังได้ <laughs> โอ้ย กี่วันเลย มองเป็นมัวเลย นั่น 4 โมงเลยพี่น้องเนี่ย แดดจะจ้าได้นี่ มันมาบาดเดียวเลย มาแบบกะทันหันเลย มืดตื้อเลย อยู่ตะวันพุ้น ตะเว็นอยู่เทิงอยู่ กี่วัน เอ้า พายุพี่น้องเอ้ย สวนกล้วยบ่าวคำก็กำลังโตพี่น้องเอ้ย เอามาปลูกใหม่ นี่งัวจ่องกินเบิดทางนี้ อ้าโธ่ มาแฮงอีหลีเมื่อกี้นี่ เกือบปิดประตูบ่ทัน มา เอามาอีก อื้อมาเลยพวกนะ เงียบนิดหนึ่งครับ มีฝนปล่อยๆ นิดๆ เลยพี่น้องเอ้ย เริ่มมีฝนปล่อยๆ มาแล้ว เดี๋ยวบ่าวคำก็เข้าบ้านนี่ก็ โอ้ หลังตู้บ่าวคำที่จะย้อนขึ้นไปเทิงครับพี่น้องเอ้ย เพิ่นก็ยังบ่แล้วพี่น้องเอ้ย ถ่ายบ่ทัน ตอนลมมันแฮงนะ ตอนลมแฮงถ่ายบ่ทัน มันยังเฮ็ดอัน ปิดประตูอยู่ โตเอ้ย โตบ่ย้านบ่โต เริ่มอย่างนี้ได้ผลนะ ไปเบิ่งหมอลำเรื่องเด้อ มาแลงเด้อ ยันเฮ็ดเส้นอยู่ครับเบิ่งเนาะ เฮ็ดเส้นแล้วแหละนี่ครับเบิ่งนี่ ฝนมาแล้วนี่นะ ฝนเริ่มปล่อยๆ มาแล้ว โอ้ย แน่นอนแหละ ปลั๊กไฟหมอนี่เห็นแน่นอน นี่ก็ปีนลงก็บ่ได้ ปลั๊กอันนี้ก็ยังง่ายแต่ง่ายสิเนาะ โธ่พี่น้อง สีทะเล โพดโพเนาะพี่น้องเนาะ ตกแล้วพี่น้องเอ้ย กำลังตกเดี๋ยวนี้ แดด แสงแดดแต่ว่าตก ครึ้มมาแบบสีทะเลเลย ไปทางหม่องเพิ่นที่หมอลำเรื่องพี่น้องเอ้ย บ้านตรงข้ามไปที่ว่าบ่าวคำถ่ายไปนี่แหละ ประมาณเกือบกิโลนะ ย่างลัดไปนี่ก็บ่ฮอดกิโลดอกพี่น้อง ประมาณโลหนึ่งนั่นแหละ ไกลก็ได้ เฮ็ดลมทั้งลมทั้งฝนอยู่นี่ โธ่พี่น้องเนาะ น่ากลัวพี่น้องเอ้ย แดดเปรี้ยงๆ ฮ้อนแบบหัวตับแบบใหม่ เอาบ่ทันเลย บุบบุบบุบเลยเมื่อกี้นี่ โอ้ ຄັກໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ເອົາ ຕົກມາ ພໍໄດ້ຫ້ຳນ້ຳໝອກນ້ຳໄມ້ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄມ້ບໍ່ຄຳກໍໄດ້ ຫົດນ້ຳນີ້ກໍບໍ່ໄດ້ອອກ ແຕ່ວ່າໂຕນີ້ອອກຫຼາຍເດ້ພີ່ນ້ອງ ເປັນໜໍ່ເລີຍເດ້. ໜໍ່ນີ້ກຳລັງປະລູ ໜໍ່ນັ້ນເພິ່ນເອົາໄປເລີຍ ເພິ່ນສົ່ງລົງໃຫ້ເມຍເພິ່ນຢູ່ກຸງເທບພີ່ນ້ອງ ສົ່ງໃຫ້ລູກສາວລົງກຸງເທບ ເພິ່ນໄປແກງກຸງເທບ. ນີ້ກຳລັງຂຶ້ນໃໝ່ອີກຫຼາຍໜໍ່ຢູ່ໄດ໋ນີ້ພີ່ນ້ອງ. ນີ້ໆ ອັນນີ້ກໍໜໍ່ໜຶ່ງນີ້ ນີ້ກໍກຳລັງປະລູນີ້ ຂາວໆ ນີ້ ນີ້ກໍສອງໜໍ່ພີ່ນ້ອງນີ້. ຍັງອີກ ຕາມບໍ່ຄຳຖົມໄວ້ນີ້ປະມານຫ້າຫົກໜໍ່ພີ່ນ້ອງ. ຈັກໜ້ອຍກໍໄດ້ແກງແລ້ວ ດຽວບໍ່ຄຳຊິໄດ້ແກງໃຫ້ເບິ່ງຢູ່ດອກ. ລູກສາວຢູ່ຍັງວ່າມັນແກງໃຫ້ເບິ່ງເລື້ອຍ ແກງກິນເລື້ອຍພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບໍ່ຄຳເອົາຝຸ່ນໃສ່ ໜໍ່ໄມ້ຫວານ. ຂ້າງກໍມີອີກເດ້ພີ່ນ້ອງ ບໍ່ຄຳຖົມໄວ້ໜໍ່ໜຶ່ງ ນີ້ນຳ ຢູ່ໝ່ອງນີ້ແຫຼະ ບໍ່ຄຳຖົມໄວ້ນີ້ ປະມານຫົກໜໍ່. ແບ້ເພິ່ນເຂົ້າມາກິນ <laughs> ແບ້ເບົາໄກ່ ແບ້ແມ່ເບົາໄກ່ນ້ອງນະ ຫົວຂ່າບໍ່ຄຳເບິດເລີຍມັນກິນ. ກ້ວຍບໍ່ເກ້ຍນະ ບໍ່ໄດ້ຍັງແລ້ວ ມັນເຮັດສອຍເລີຍ ຕົ້ນນ້ອຍ. ຕົກແລ້ວພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກແລ້ວ ກວຍໆ ຝົນຕົກແລ້ວເດີ ບັດນີ້ເດີ ຜູ້ ອຸ້ຍ ປຸບ ປຸບ ເຂົ້າຫາຍ່າໆກ່ອນພີ່ນ້ອງ ຝົນຕົກ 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 ຝົນຕົກຫຼາຍ ມາບ້ານຕື້ໆເລີຍ 4 ໂມງກໍໄດ້ <laughs> 4 ໂມງປານອັນຫຍັງນີ້ ປາດ ມືດປານນີ້ບໍ່ດີນີ້ນະ ບໍ່ຢາ
ມືດຕື້ໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ບໍ່ໄດ້ເປີດໄຟບໍ່ເປັນຊ້ຳ ຍ່າເອີຍ.
ສະບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ຍາຍກໍໄດ້
ນອນ
ແຟດເບົາຄຳ ຄືມັນຄືບໍ່ຮຸ່ງເນາະພີ່ນ້ອງເນາະ. ໂອ້ຍ ຄົນສວຍ ຄືມືດແຕ່ຝົນຕົກພີ່ນ້ອງເອີຍ ຄືບໍ່ຄຳຖ່າຍໃຫ້ເບິ່ງຫັ້ນແຫຼະ. <coughs> ມືດ ຕົກແລ້ວເດ້ ມືດແຮງຂ້າງນອກ ป๊າບ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີລູກ ສະບາຍດີເດ້ ຄົນສວຍ ສະບາຍດີເດ້ ຄົນສວຍຂອງພໍ່ໃຫຍ່ ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ. ບໍ່ຢາກພໍ່ໃຫຍ່ຈົບຄລິບເລັວໆ ມາຈົບຄລິບພໍ່ໃຫຍ່ເລັວ ມັນມືດເລັວ
ຈົບຄລິບ
ຈົບຄລິບເລັວ.
ສະບາຍດີກ່ອນ.
ສະບາຍດີຈ້າ ສະບາຍດີໄໝລູກ ສະບາຍດີເດ້ ທຸຈ້າ. ຂໍເງິນຊື້ນົມໜ່ອຍດິ ຂໍ ຂໍ ຂໍໃຫ້ໄດ ດຽວຂໍເງິນຊື້ນົມກ່ອນ ຂໍດູ ຂໍ
ຂໍເງິນເດ້
ຂໍແດ່ຊະ
ຂໍແດ່
ເລັວ. <laughs> ເພິ່ນຂໍເງິນນຳແມ່ເພິ່ນຢູ່ ແມ່ເພິ່ນຢູ່ກຸງເທບພີ່ນ້ອງ ເພິ່ນເດມືຊິສອງມື້ເລີຍ. ໝໍນີ້ກໍຊິໄດ້ຈົບຄລິບເດີ ພໍ່ແມ່ພີ່ນ້ອງເດີ ຝາກກົດໄລກົດແຊກົດຕິດຕາມບ່າວຄຳເດີ. ຄລິບນີ້ກໍເປັນຄລິບແບບ ໂອ້ ຄັນຖ່າຍທັນຕອນນັ້ນ ຕອນລົມມາແຮງເນາະ ສຸດຍອດພີ່ນ້ອງ. ຂອບຄຸນ ຂອບຄຸນ FC ເບິດສະໝອງສຸບອນເດີ ສະບາຍດີ.